ย่อเบิ่งหลายเติบบ่ ออกหาปลาไหลมองอีก ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงกว่า ເຮັດຫຍັງນັ້ນ? ເຮັດຫຍັງ? ເຈົ້າຄືເກັ່ງຄືຜູ້ຊາຍແທ້.
ຫັນເປັນຢູ່ນີ້.
ໂອ້ຍ ສະໄໝກ່ອນມີແຕ່ຜູ້ຊາຍໄດ້ເຮັດແນວນີ້ ບັດສະໄໝນີ້ຜູ້ຍິງເຮັດ ຜູ້ຍິງທຳເອງໄດ້. ເກັ່ງ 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 ເກັ່ງ. ເອີຍເນາະ. ສະໄໝກ່ອນນີ້ ວຽກແບບນີ້ຜູ້ຍິງຖ້າໃຫ້ຜູ້ຊາຍເຮັດເດ້. ແມ້ແຕ່ໄຫຼມອງຄືກັນ ຜູ້ຍິງຂັດທ້າຍໄດ້ຢູ່ ແຕ່ຊິໄປຈັບມອງເອງ ຕົກອັນນີ້ເອງ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີດອກສະໄໝກ່ອນນະ. ດຽວນີ້ຖືວ່າຜູ້ຍິງສຸດຍອດ. ໄດ້ບໍ່? ບໍ່ໄດ້ຍິນ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ. ຫອຍ
ຫອຍເຊີຣີ.
ມັນເປັນຢູ່ບໍ່ນະ?
ເປັນແນວໃດຄືເປັນແນວນີ້ ປາກມັນເປື່ອຍໆ.
ຍັງເປັນຢູ່. ຫອຍລາຍນ້ຳຕາຍ.
ລ້າໜ້າໄດ້ບໍ່?
ເອົາ ຫວ່ານ ຫວ່ານ ຫວ່ານ
ຫວ່ານແຫ ຫວ່ານແຫ ໄປຖ່າຍເອົາ.
ເອົາຕິລະ.
โอ้มันคือบ่หวานจ่อย ตั้งใจว่าสิเบิ่งมันอยู่ เออนั่นนั่นนั่น
เฮ็ดงานที่ไทยมีแต่เฮ็ดงานในอัดมีแต่เฮ็ดไปส่งไปเนาะ
กันบ่นี่ มันสิบ่ขึ้นมาแต่ด่างบ่เนาะ ด่างบ่ได้บ่จัก
นั่น ได้หนึ่งตัว
หลาย
โอ้เฮ็ดแบบนี้สมัยก่อนมันมีกระต่ออยู่หั่นติมีค้อนอยู่หั่นติ
มีค้อน
โอ้ยฉลาดปานนั้นพุ่นน่ะ
เฮ็ดมันขำก่อน
เออเนาะ นั่นได้อีกละ สอง ส າມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ແປດ ເກົ້າ 10 ໂອ້ ຖືກຫຼາຍເດ້ 11 12 13 14 15 16 ໂອ້ 17 18 19 20 ໂອ້ 20 20 21 22 ຄື 22 23 23. 24 25 26 26. 27 27.
28 29
โอ้โตสุดท้าย
30 30
ตัวสุดท้าย
โอ้ โตสุดท้าย
เออ 30 fish 30 ตัว อู้มีตัวละรอว่ะ
โอ้
เออปลาสูตรมั้นี่
แม่น
โอ
ปลาสูตรปลาจอกนี่ปลาจอก
้ ปลาจอกนี่ปลาจอกมั้นี่
ปลาจอกปลาสูตร้
โอ
ปลาเวียนไฟตัวหางแดงๆ
ไปวันนี้เฮาได้30 ตัว มีตัวรอทั้งหมดได้โลแล้วนั่น
ได้อยู่ได้ลูก
เออ
แต่ว่าตัวนี้ปลาปากหรือปลาสูตร
ปลาจอก
นี่
ปลาสูตรตัวนั้น
ปลาสูตรตัวนี้โอ้ยลาบเนาะปลาสูตรนี่เนาะ
อ๋อ
ปลาสูตรให้ลาบนะ
ปลาสูตรม่องหก
พี่น้องเอ้ย
ตายแล้วหาคันจะบ่ฟ้าวปลดฮะ
เออฝ่าวเลย
ปลาจอกฮะ
ตายไว้ได้ป่านะ
ปลดใส่กระสังไว้โลด ตัวน้อยๆสร้างหัวมัน
เอาตัวใหญ่ไปก่อน
ว่าบ่แม่นหงายท้องแล้วบ่เรียบร้อยเลย
ตายแล้ว
เออไง <laughs> ค่ายแต่
ไว้โพด
เนาะ
ไปเพื่อน้ำ
เออ นี่ปลาขึ้นไฟตัวนี้
ตัวนี้ปลาเวียนไฟ
จักล่ำที่บาด เกี่ยวได้เนาะ
ปลามันใหญ่กว่ามองมันบ่สุดมันเข้าหู
ตัวรอดไปก็สิหลายอยู่ตัวใหญ่
แม่น
เพราะตาม ตะข่ายมันน้อยตามองมันน้อย
มันบ่สุดมันก็ไป
อ้าวนี่ที่อยากกินของชาวบ้าน หากินแบบง่ายๆ ไปลองหนึ่งกัน บ่ได้กินแหละ แต่เขาเอาป่าอุดมสมบูรณ์บ่ได้ซื้อบ่ได้หา เขาอยู่หน้าป่าในน้ำ พักอยู่ในสวนตัวเอง
มันได้ก็เฮ็ดปลาแดก
เอ้ยหิวอย่างนี้คือเงิน
<laughs> แม่นติ
หิวอย่างนี้คือเงินเด้อ
โอ้ยเงิน มันหายาก
ยังค่าน้ำค่าไฟอยู่
แม่นติ
ปลาแดกแป้งนัว
น้ำก็ซื้อกินตุกละ5,000พุ่นเดียวนี้แต่ก่อนยังว่า3ตุก10บัดนี้เพิ่นก็ขึ้นเพราะเพิ่น
น้ำปลา
บ้านเฮายังว่าหาต้นเดือนต้นแดง
โหกได้บัดนี้มันไกลเนาะ
เออเนาะไก่เนาะ โอ้ได้แต่30ตัวพุ่นน่ะ มันน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย โอเคแค่นี้ละเจอกันใหม่ บ๊ายบาย